สวัสดีค่ะ พบกับณนรีทองคำสิงห์จากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ในช่วงนักข่าวพลเมือง Citizen Reporter ที่คุณผู้ชมจะได้เห็นมุมมองของคนรุ่นใหม่ต่อสังคมรอบตัว หลังจากที่เคยเลี้ยงวัวเพื่อขายสร้างรายได้มานาน วันนี้พ่ออุดมพลอยกันหา ชาวบ้านมะค่าอำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคาม และภรรยาก็หันมาเลี้ยงจิ้งหรีดนะคะ เพราะว่าเลี้ยงง่ายและใช้พื้นที่ไม่มากนักค่ะ นักข่าวพลเมือง สาขาวิชานิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม มีรายงานเรื่องนี้ค่ะ
จิ้งหรีดในบ่อปูนของที่นี่ถูกเลี้ยงในระบบฟาร์ม ซึ่งรองก้นบ่อด้วยแกลบดำ และวางแผงไข่ในบ่อเพื่อเป็นที่อยู่อาศัย
ที่แรกพ่อก็เลี้ยงงัวงัวมันลงราคาพ่อก็เลยหันมาเลี้ยงจิ้งหรีด ไปเบิ่งตัวอย่างเขามาจากหนองคาย พอไปขางัวพ่อก็ ไปส่วนพี่น้องไปเบิ่ง ก็เลยก็มาตั้งกลุ่มกันเลี้ยง ที่แรก แรกก็บ่เลี้ยงหลายดอกเลี้ยงผู้ละ4คอก5คอก ตอนนั้น หัวอาหารมันก็บ่ถึงขนาดนี้กำไรมันก็พอใส่ก็ การเป็นอยู่มันก็การใส่ใจกับบวกกับรายรับของเรามันก็ วันนี้ก็เลี้ยงงัวก็เลยหันมาเลี้ยงนี่ <coughs> ก็เลยขายงัว
ลุงอุดมเล่าว่าตนและภรรยาต้องตื่นตั้งแต่เช้ามืดมาเปิดตาข่ายรื้อบ่อเพื่อเก็บแผงไข่และจับจิ้งหรีดส่งขายเมื่อจิ้งหรีดโตเต็มที่
การเลี้ยงจิ้งหรีดในบ่อปูน เป็นอาชีพหลักที่สร้างรายได้ให้กับครอบครัวนี้มานานกว่า 13 ปี โดยมีพันธุ์จิ้งหรีดขาวและจิ้งหรีดดำที่ส่งขายได้เดือนละหลายหมื่นบาทครับ
การจับจิ้งหรีดจะใช้การเคาะแผงไข่ใส่กะละมังที่วางไว้ในบ่อ แล้วทำการน็อกด้วยการบิดถุงให้อากาศเหลือน้อย ก่อนที่จะนำไปชั่งเพื่อส่งขาย
ไล่เป็นเดือนมันก็ ที่เราเฉลี่ยก็สิตกเดือนละ 20,000 30,000 นี่แหละเดือนนึง สองเท่ายุ่มกันเฮ็ดนำกันอยู่นี่ <laughs> ก็พอได้ใส่ อยู่นี่มันจะเป็นอาทิตย์หนึ่งออกอาทิตย์หนึ่งของพ่ออยู่นี่อาทิตย์หนึ่งเฮ็ดเป็นชุดละ15บ่ออยู่นี่มัน60บ่อประมาณ200ถึง300โลละ
การเลี้ยงจิ้งหรีดเป็นอาชีพที่ใช้ทุนไม่สูงมากนัก แต่ให้ผลกำไรที่ค่อนข้างดี และในช่วงฤดูหนาวจะมีราคาสูงเป็นพิเศษ
นี่เป็นอีกตัวอย่างทางเลือกนะคะ ในการสร้างรายได้ของเกษตรกรค่ะ ที่พ่ออุดมบอกว่าเหมาะกับคนที่ไม่ต้องออกแรงเยอะ เพราะว่าโรงเรือนของจิ้งหรีดเขาก็ชอบอยู่ในร่มเหมือนกัน คุณผู้ชมสามารถแบ่งปันเรื่องราวใกล้ตัวแบบนี้กับนักข่าวพลเมืองได้ที่ facebook.com/citizenthaipbs หรือโทร 094-976-1285 เพราะพลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณ วันนี้สวัสดีค่ะ